มันเป็นตาย้านแหมพี่อ้ายแหย่ให้ข่อยแหน่เร็ว
ให้ข่อยแหย่ให้เจ้า
เออ
โอ้ยนอนดีกว่า
ว้ายโอ๊ย
ฮะ
มาแหย่ให้ก่อนเร็วๆแหน่แหย่จังไดมาบอกกันเร็ว
โอ้ย
ป๊าด สิสี่โมงแลง ยังบ่ทันโง่มาอยู่บักขี้เหล้า วันนั้นว่าข้อยสิไปถามข่าวหมู่ข่อยผัวหมู่ข่อยคราวเดียว ไปจั่งใดจั่งบ่ทันหลบมาอยู่งัวควายก็สิเข้าคอกเพราะงัวควายกลัวเมาอีกคักคัก
เอ้า เฮ็ดอีหยังล่ะน้าสาว
กูเบื่อผัว ถ่ายรูป
โอ้ย เขาบ่อยากออกกล้องนำดอก
โอ้ยกำลังโง่มาบ่เดี๋ยวนี้
อุ้ยเฒ่า
อิหยังอ่ะ
เป็นตาย้านแฮง
อิหยังจะสิว่าเป็นตาย้าน
โอ้ย
ข่อยว่าละว่าแต่เจ้าเมาแล้วเดะนี่
บ่ได้เมา
อิหยังก็สิว่าเป็นตาย้าน
ฮะ ข่อยไปฟังเขาเว้าแล้ว อันเมียหมู่ข่อยนั่น
มันเป็นหยัง
หูตัน
ฮูตัน
เออ
เอ้าคือสิว่าแนวนั้นเฒ่า
ฮะ
คือสิว่าแนวนั้น
อุ้ยก็สิว่าแนวนั้นล่ะเขาเว้ามาแนวนั้นว่าอันผัวนั่นอยากเฮ็ดแต่ว่าเมียบ่ให้เฮ็ด
บ่ให้ผัวนอนนำจักเทื่อ
เออ
ฮูตันตายบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
ป๊าดติโทข่อยว่าแต่เป็นโรคเป็นหยังกันแท้ละฮูตันตายซั่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ยคือเป็นตาย้านแต่คายอยู่ดอกข่อย
ข่อยเว้นส่งก็ยังดีอยู่เด้ดีกว่าบ่ได้ส่งเด้
เออ ก็ยังว่าที่ละเฒ่ามันบ่มีหม้องออก
เออ แต่ว่าผู้บ่มีผัวนั่นแหล้วสิจังแฮงข่อยย้านตั้งแต่เสร็จเลยล่ะ
โอ้ยจักสิเจ้าต้องเฮ็ดให้ข่อยดูๆเด้อเฒ่าแย่หูให้ข่อยดูๆแหน่เด้อเฒ่าเด้อข่อยอยากข่อยฮูตันตายเด้อแนวนี้
เออ อุ้ยบ่ได้บ่ได้ดอกข้อยเนี่ยเดี๋ยวข่อยสิ ไปเว้าให้เสี่ยวข่อยฟังอีกอยู่จักพู้น
เออไปไปไปเฒ่าเฒ่าข่อยก็สิไปเอางัวเอาควายเข้าคอกคือกันล่ะว่าแล้วว่าแต่เจ้าเมาข่อยก็เลยมานั่งจ่มให้อยู่นี่
เออเออเออ โอ้ยไผสิกล้าเมาเนาะเดี๋ยว
ไปไปไปข่อย
ข่อยย้านเจ้าอันตายดอกย้านบ่มีผู้ใดแหย่ให้
เออเออไปไปไปเฒ่าไปไปไป
อุ๊ย คือเว้าเป็นตาย้านแท้บัดนี้ เว้าแล้วว่าฮูตันตาย มันตันแนวใดมันแหย่แนวใดล่ะบัดนี้ เขาแหย่กันแนวใดแหย่ฮูนี่ บ่ได้ต้องไปถามให้รู้เรื่อง ไสน้อพี่อ้ายน้อ มื้อนี้ต้องถามให้รู้เรื่องได้มื้อนี้
โอ้ย อยากนอนดิ เฮ้ยไปซอยงานก็บ่ได้อิหยังมา นอนก็น่าจะข่าว
พี่อ้ายพี่อ้ายพี่อ้าย
ฮะ
อย่าฟ้าวนอน
อิหยังอีกล่ะ
ให้ข้อยถามแหน่
เจ้ามาแต่ไส
มาแต่ทงนั่นล่ะให้ข้อยถามแหน่ข้อยสงสัย
ถามว่าอิหยัง ถามอิหยัง
อัน ข้อยได้ยินเจ้าว่าอิหยังฮูตันฮูตันน่ะมันเป็นจั่งใด
โอ้ฮูตัน
เออ
กะอันผัวบ่มีที่พวกผัวบ่มีพวกอันนี้ล่ะพวกบ่มีผัวบ่มีหยังจังซี่นะบ่มีผัวนอนนำจังซี่นะน้าสาว
บ่มีผัวนอนนำ
อืม
มันมันฮู้มันตันจั่งใดพี่อ้ายบอกให้ฟังแหน่
มันต้องให้ให้ให้ต้องมีคนแย่ให้
ต้องมีคนแหย่ให้แหย่เองบ่ได้บ่
เออ แย่เองบ่ได้
ต้องมีคนแหย่ให้
เออ
ถึงขนาดนั้นเลยบ่ถึงขนาดตายเลยบ่พี่อ้าย
ได้สิ
นี่คือเว้าเป็นตาย้านแท้ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดคะซั้นบัดนี้
ฮะ
ข้อยบ่มีผัวแหม
บ่มีผัว
ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ข้อยก็ย้านอยู่เดะนี่
โอ้ยข่อยบ่ฮู้แล้ว
พี่อ้าย
ข่อยบ่ฮู้แล้วเจ้าบ่มีผัวเจ้าก็จังซั่นล่ะก็คือจังเขาเว้านั่นล่ะ
ข้อยก็ย้านตายนะพี่อ้ายอย่าทำฟ้าวนอนเจ้าเป็นพี่อ้ายนั่นเจ้าซอยข้อยก่อน
ให้ข่อยซอยแนวใด
เอาเจ้าก็แหย่ให้ข้อยแหน่ติล่ะเจ้าแหย่แนวใดล่ะข้อยหาว่าแหย่เองก็บ่ได้แหม
เออเจ้าก็อย่าว่าข่อยได้ล่ะแต่ว่าอย่าไปบอกเมียก็แล้วกันเด้
เขาเอาอิหยังแหย่
เออมันก็มีแนวแย่อยู่หั่นล่ะ
เอ๊ะเป็นหยังคือให้แหย่เองบ่ได้พี่อ้ายบ่ได้ใดข้อยก็ย้านตายคือกันเดะพี่อ้ายซอยข้อยเด้อ
ฮะ
ซอยข้อยใด
เออเดี๋ยวนอนนอนนอนดีกว่า
บ่นอนดอกเอาเอาข้อยย้านมันเป็นตาย้านแหมพี่อ้ายแหย่ให้ข้อยแหน่เร็ว
ให้ข่อยแย่ให้เจ้า
เออ
โอ้ยนอนดีกว่า
ว้ายบ่
ฮะ
มาแหย่ให้ก่อนเร็วๆแหน่แหย่จั่งใดมาบอกกันเร็วโอ๊ยโอ๊ยพี่อ้ายโอ๊ย
โอ้ย เป็นไดน่ะสาว
พี่อ้ายโอ๊ยข้อยแหย่จั่งซี้ล่ะพี่อ้ายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่อ้าย
เป็นไดน่ะสาว เป็นไดน่ะสาว
โอ๊ยโอ๊ย
ไปจะไดน่ะสาว
โอ๊ยโอ๊ยมันก็มีแรงอยู่ตัวล่ะเนาะ
ไป
โอ๊ยมันก็มีแรงอยู่เดะล่ะพี่อ้ายแต่ว่าตอนตอนแหย่มันก็มันก็เสียวๆมันตื่นเต้นแหม
โอ้ย เออนั่นละ
แต่ว่ามันก็มีแรงอยู่เดะพี่อ้าย
เออบ่บ่เป็นหยังดอกบานนี่เศร้า
ข้อยบ่ตายแล้วล่ะเนาะ
เจ้าก็สิบ่ตายแล้วล่ะ
มันมันต้องแหย่ดู๋บ่พี่อ้าย
เออก็แล้วแต่เจ้าอยากให้ข่อยแย่ตอนใดก็มานะสาว
บ่แหล้วมันต้องแหย่ส่ำใดมันจั่งสิบ่ตายแหย่เช้าเที่ยงแลงอิหยังจั่งซี้บ่หรือว่าซุมื้อหรือว่ามื้อละเทื่อหรือว่ามื้อละสอง
มือละเทื่อมือละเทื่อก็พอแล้วนะสาว
มื้อละเทื่อเนาะ
เออมือละเทื่อก็พอแล้ว
คันซั้นมื้ออื่นมาแหย่ข้อยอีกแหน่เด้อ
เออเออแต่ว่าอย่าไปบอกเมียข่อยเด้อไปก่อน
เอ้ามาแหย่ให้ซื่อซื่อก็สิบ่ให้บอกเมียจักเพิ่นสิอยากอายอิหยังแหย่ให้น้องให้นุ่งซื่อซื่อแหม